สวัสดีค่ะ แฟนคลับช่องตาชัยมีหนวดนะคะ วันนี้ครัวริมทุ่ง อี พี เจ็ด นะคะ เมนูที่จะนำเสนอในวันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เพราะว่า อ่า เร่งรีบนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ขอเป็นการพากย์เสียงนะคะ เพราะว่า อ่า เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะคะ เมนูที่เห็นอยู่นะคะจะเป็น ผัดผักใส่กุ้งนะคะ ก็คือตาชัยเขาจะใส่ เห็ดนะคะ เห็ดฟางที่แบบบานๆนิดนึงเนาะ แล้วก็นี่ตอนนี้กำลังใส่เห็ดลงไปนะคะ เริ่มแรกคือเราลืมบอกว่าใส่กระเทียมสับลงไปก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอม จากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วต่างๆเนาะ โอเคต่อมาเมนูที่สองนะคะ เป็นไข่เจียวผัดแหนมนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ตาชัยก็จะ ใช้ไข่เจียว เอ้ย ใช้ไข่ไก่นะคะ ประมาณสามฟองนะคะ แล้วก็แหนมสองลูกนะคะ อ่า คือจะบอกว่าเมนูนี้นี่คืออร่อยจริงๆ ทุกคน เนื่องจากว่าเป็นเมนูที่แบบทานง่ายนะคะ แล้วก็ ทำได้สะดวกด้วยนะคะ เดี๋ยวดู แกะแหนมออกมา คือแหนมน่าทานมาก พูดเลยนะคะ แล้วก็ห่อมาอยู่ใน ถุงพลาสติกอย่างดีนะคะ แบบ คือกินแบบไม่ต้องทำสุกก็ได้เนาะ อันนี้ตาชัยก็ออกมาเก็บพริกนะคะ เอาไปใส่ใน ผัดแหนมของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่ามีลูกโดดกรุบกริบอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือต้นพริกของเราก็เริ่มเริ่มเฉาแล้วนะ น่าจะมันรู้สึกว่าจะออกไปสองรอบแล้วนะคะ อันนี้เหมือน น่าจะต้องทำสาวให้เขาอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาทำกันเนาะ อ่า กลับไปดูที่ครัวค่ะ ตอนนี้ก็ตาชัยก็กำลังจะใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะคะ หยอดไปนิดหน่อยนะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าแหนมเขาก็จะมีการปรุงรสมาบ้างแล้วนะคะ ต่อไปเป็นน้ำมันหอย ใส่นิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ อย่าใส่เยอะนะ อันนี้เป็นรสดีนะ ขอนิดนึง ขอนิดนึง อืม ก็รสดีน่าจะโดนอากาศชื้นนิดนึงนะคะ ก็จะจับเป็นก้อน อ่ะ ต่อไปค่ะ ก็ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ อ่า ตัดภาพมาตรงนี้เลยนะคะ คลิปนี้จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็เป็นผัดแหนมนะคะ แล้วก็เอาไข่ลงไปผัดใส่ลูกโดดลงไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห หน้า หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เพราะว่าคือ ความที่แบบ แหนมก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เจอกับไข่เจียว แล้วก็ปรุงรสนิดนึง ใส่ลูกโดด อ่ามาถึงได้เวลารับประทานแล้วนะคะ บนโต๊ะอาหารของเราจะประกอบไปด้วย แหนมผัดไข่นะคะ ผัดผักใส่กุ้งนะคะ น้ำพริกปลาร้าแจ่วบองนะคะ แล้วก็หน่อไม้ต้มนะคะ มา นี้ตาชัยก็จะมาชิมให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาของตาชัยกันว่าอร่อยไหม เป็นไงบ้างคะตาชัย อร่อยไหมนั่นตาชัยบอกอร่อยมากๆ โอเคค่ะวันนี้ ต้องบอกว่าคลิปนี้ขออภัยคนดูด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงตาชัยนะ เพราะว่าคลิปเกิดปัญหาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะพยายามไม่ให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ กดติดตามช่องตาชัยมีหนวดกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ